ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อันนี้เพชร ไม่ <laughs> ใช่เพชร อันนี้ออกดอกนานก็เลย จะร่วงแล้วนะเช้าแล้วกำแพงเศรษฐีอันนี้ดอกออกกิ่งเดียวนะไม่ออกพร้อมกัน ก็สวยดีนะเป็นกลมดี ก็มาดูเพชรวนานะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ ได้โครงสร้างนะครับผมได้โครงสร้างได้ฟอร์มได้สัดส่วนทุกอย่าง ราคาจะโหดมากนะอันนี้ของแท้นะสวยจริงนะครับผมเวลาอันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะ เป็นบ่าใหญ่ อันนี้700นะรวมส่ง ต้นไม้ใหญ่มากนะแต่คนซื้อเอามาแพงแต่ผมไปเอามาแพงมากก็เลยขายต้นละ700รวมค่าส่งซื้อมา500รวมค่าส่ง700เอา100นั่นแหละมีเท่านี้แหละ มีสองต้นนะต้นหนึ่งมีคุณพี่ท่านหนึ่งช่วยรับเมื่อคืนไปแล้วนะ แต่ส่งวันพรุ่งนี้ เหลือต้นนี้นะมีเท่านี้แหละที่สวยแล้วก็มีแค่นี้แหละที่สวยที่เอามา อันนี้เป็นดราก้อนนะ อันนี้ดอกไม่ได้โดนแดดดอกเลยสีไม่สวยเลย มองตรงนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แดดไม่ค่อยจับตอนเช้า อันนี้เป็นโชกุน ไม้ให้ดอกดีทั้งหมดแหละอันนี้เป็นโชกุน ต้นใหญ่นะครับผมไม่เล็กนะ อันนี้กระถาง8 นิ้วนะอันนี้10 นิ้ว เอาแพงหน่อยนะ อยากได้เงิน350 บาท350 บาทนะติดแต่สามต้นนี้ อันนี้350 บาทรวมค่าส่งทุกอย่างนะครับผม ต้นสวยนะ ให้ดอกดีนะ ไม้ชุดนี้แข็งแรงแล้วอันนี้เสียบไว้นานแล้ว แข็งแรงดี ตัวนี้700นะครับผม ก็เช้านี้ก็แวะมาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัว ออกไปทำงานก่อนครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจมาขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีตรงนี้ผมสวัสดีครับ